ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ การที่มีน้ำไหลออกจากรูหูในผู้ที่เป็นโรคหูน้ำหนวก ควรทำอย่างไร พบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำครับ โรคหูน้ำหนวกเกิดจากอะไรครับ
โรคหูน้ำหนวกคือภาวะที่มีน้ำไหลออกจากหูชั้นกลางนะครับผ่านแก้วหูที่ทะลุนะครับสาเหตุเนี่ยเกิดจากการที่มีการอักเสบเรื้อรังของหูชั้นกลางนะครับซึ่งจะมีต้นตอมาจากการที่ท่อหูชั้นกลางเนี่ยทำงานบกพร่องในสภาวะพวกหวัดเรื้อรังหรือว่ามีโครงสร้างใบหน้าผิดรูปนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือเกิดจากการบาดเจ็บต่อหูชั้นกลางนะครับเช่นการปั่นไชหูทำให้เกิดแก้วหูทะลุหรือว่าโดนกระแทกที่หูรุนแรงนะครับแล้วเกิดการอักเสบติดเชื้อมีการอักเสบเรื้อรังทำให้เกิดภาวะหูน้ำหนวกเกิดขึ้นได้ครับ
หากมีอาการของโรคหูน้ำหนวกเกิดขึ้น ควรทำอย่างไรครับ
โดยปกติหูคนเราจะต้องแห้งไม่คันไม่ปวดนะครับงั้นหากมีภาวะน้ำไหลออกจากหูเนี่ยควรจะมาพบแพทย์เพื่อตรวจดูว่ามีพยาธิสภาพอะไรเป็นหูน้ำหนวกหรือเป็นช่องหูอักเสบแพทย์ก็ทำการวินิจฉัยวิเคราะห์ดูว่าการอักเสบหรือว่าน้ำเนี่ยมาจากอะไรทำความสะอาดช่องหูให้แห้งนะครับแล้วก็รักษาไปตามอาการส่วนเรื่องของการหยอดยาใส่ที่หูนะครับในคนไข้บางคนเนี่ยอาจพิจารณาหยอดก่อนดูก็ไม่อันตรายอะไรมากครับสามารถบรรเทาอาการเบื้องต้นได้แต่อย่างไรก็ตามหลังจากหยอดหูแล้วเนี่ยก็ควรจะมาพบแพทย์เพื่อจะได้รับการวินิจฉัยที่ชัดเจนนะครับ
ดูแลหูอย่างไรไม่ให้เป็นโรคหูน้ำหนวกได้ครับ
โดยทั่วไปหูคนเราไม่ต้องยุ่งแหย่หรือว่าปั่นชัยหูนะครับเพราะว่าขี้หูเนี่ยสามารถขับดันออกมาได้เองการปั่นชัยหูเนี่ยมีโอกาสจะทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อช่องหูชั้นนอกแล้วก็แก้หูทะลุได้นะครับทำให้เกิดการติดเชื้ออักเสบขึ้นมาบางครั้งเวลาอาบน้ำเนี่ยหากรู้สึกอื้ออึงหรือว่าคิดว่าน้ำเข้าหูเนี่ยครับการเอียงศีรษะนะครับดึงใบหูออกเพียงชั่วครู่เนี่ยด้วยอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยจะทำให้น้ำระเหยออกไปได้เองแต่ถ้าหากว่าคนไข้เนี่ยมีพยาธิสภาพอยู่แล้วหรือว่ามีขี้หูค้างอยู่เนี่ยพอน้ำเข้าเนี่ยจะเกิดการอื้ออึงหรืออักเสบนะครับซึ่งภาวะนี้จะไม่ค่อยหายผู้ป่วยควรจะไปพบแพทย์เพื่อจะได้รับการวินิจฉัยและก็รักษาให้ถูกจุดนะครับส่วนอีกสภาวะหนึ่งก็คือเรื่องของจมูกนะครับแต่เราต้องดูแลสภาวะจมูกเนี่ยให้อยู่ในระดับปกตินะครับถ้าหากว่ามีภาวะหวัดเรื้อรังจามบ่อยน้ำมูกไหลตลอดเวลานะครับก็จะมีความเสี่ยงทำให้เกิดภาวะหูน้ำหนวกได้นะครับ
ดูแลรักษาสุขภาพหู เช่นเดียวกับสุขภาพกาย ชวนคนไทยออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงไปด้วยกัน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน